ครับตัวอย่าง อินทิเกรต By Parts นะครับ ข้อที่ 2 นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ เทคนิคการเลือก u นะครับ L I A T E เจอตัวไหนก่อนเลือกตัวนั้นเป็น u นะครับ เลียดนะครับมันเลียด L คือ logarithm I invert ฟังก์ชัน invert นะครับ A พวกพหุนาม T คือตรีโกณ E คือ exponential โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะสังเกตว่าเจออะไรครับ เราเจอ logarithm ก่อน เนี่ย เราเจอมันมี a กับมี l ถูกไหม ก็เลือก l ก่อนครับ ผมก็เลยให้ u นะครับ ให้ u เท่ากับอะไร ให้ u เท่ากับ x ไม่ใช่ x ln x หรือ log x นะครับ ผมชอบอ่าน ln นะครับ ที่เหลือก็เป็น dv dv ก็คือ x ยกกำลัง3ส่วน2 dx โอเคนะครับ ให้เสร็จปุ๊บ diff ครับ diff u เท่ากับอะไร diff ln x ก็ได้เศษ1ส่วน x dx โอเคนะครับ ข้างนี้อินทิเกรตนะครับ อินทิเกรตนะครับ x กำลัง3ส่วน2 dx อินทิเกรตออกมาก็จะได้ x ยกกำลัง 5ส่วน2 x นะครับ x ยกกำลัง5ส่วน2หารด้วย5ส่วน2กับการคูณด้วย2ส่วน5โอเคนะครับตรงนี้ผมก็จะเริ่มทำแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอินทิเกรต x กำลัง3ส่วน2คูณกับ log x หรือ ln x ตัวนี้นะครับ ก็จะเท่ากับสูตรนะครับ สูตรอินทิเกรต u dv เท่ากับ u คูณ v ลบอินทิเกรต v du โอเคนะครับ u คืออะไรนะครับ u คือ ln x ถูกไหม v คือ2ส่วน5 x ยกกำลัง5ส่วน2นะครับ ผมก็เท่ากับ u นะครับ u ก็คือ ln x ln x นะครับ ln x u คูณ v นะครับ ln x คูณกับ v v คือ2ส่วน5 v ยกกำลัง5ส่วน2ลบอินทิเกรตอะไรอินทิเกรต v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  คือ2ส่วน5 x ยกกำลัง5ส่วน2 du คือเศษ1ส่วน x dx โอเคนะปรากฏว่าตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมแค่จัดรูปตัวนี้ผมไปเขียน v ทำไมเนี่ย v x นะครับ มันคือ x ยกกำลัง5ส่วน2ผมจัดรูปนิดนึงมันคือ2ส่วน5 x ยกกำลัง5ส่วน2คูณอยู่กับ ln x นะครับ ลบตัวนี้ผมก็ดึง2ส่วน5ออกมา ตัวนี้นะครับมันหารกันเนาะก็จะเหลือ x ยกกำลัง x ยกกำลังเท่าไหร่ครับ3ส่วน2โอเคนะครับ มันก็จะได้เท่ากับ2ส่วน5นี่แค่ copy ลงมานะครับ จริงๆก็ขี้เกียจเขียนเหมือนกันนะครับ มันเขียนเยอะเกินไป เขียนบ่อยเกินไปนะครับ ก็เป็น2ส่วน5อินทิเกรต x กำลัง3ส่วน2ก็ได้ x ยกกำลัง5ส่วน2ก็คูณด้วย2ส่วน5อีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็บวก 4 ก็เรียบร้อย โอเคแล้วก็จบละใครอยากดึงตัวร่วมก็ดึงไป โอเคนะครับคราวนี้มาดูแบบ อีกทีหนึ่งวิธีลัดแบบสายย่อ สายย่อจะอินทิเกรตแบบตารางนะครับ ก็จะเลือก u เลือก dv เหมือนกันแหละ u dv นะครับ u ก็คือ ln x ln x นะครับ dv <coughs> dv เท่ากับเท่าไหร่ dv dv ก็เป็น x ยกกำลัง3ส่วน2โอเคนะครับสังเกตครับ diff ตัวนี้ได้1ส่วน1ส่วน x 1ส่วน x นะครับ ตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่ก็ได้ x ยกกำลัง5ส่วน2ก็หารด้วย2ส่วน5คือการคูณด้วย หารด้วย5ส่วน2คือการคูณด้วย2ส่วน5โอเคครับสังเกตดูนะครับว่าณตอนนี้ diff ไปเนี่ย diff ไปอีกทีหนึ่งนะครับก็จะไม่เป็นศูนย์ละมันจะได้อะไรลบมันจะได้ลบ1ส่วน x กำลัง2อะไรเนี่ยซึ่ง ไม่ใช่ศูนย์ละผมก็เริ่มหยุดละก็ใช้วิธีอย่างนี้ครับ นี่ครับก็เหมือนเดิมครับคูณ ลงมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นบวก แล้วก็แทนที่เราจะทะแยงอย่างนี้ใช่ไหมแทนที่จะทะแยงอย่างนี้มันไม่มีอะไรให้ทะแยงแล้วก็ ตัวนี้ครับ ก็แค่เอามาคูณกันครับแล้วอินทิเกรตต่ออีกรอบหนึ่ง มันก็จะเป็นลบนะเพราะมันบวกไปแล้วคราวนี้มันก็จะเป็นลบ โอเคนะเพราะฉะนั้นดูนะครับเพราะฉะนั้น ไอ้ตัวเนี้ย อินทิเกรต x ยกกำลัง3ส่วน2 ln x dx เนี่ยดูดีๆนะครับตัวนี้มันจะเท่ากับ ตัวนี้คูณกันครับเป็นบวก ln x คูณอยู่กับ2ส่วน5 x ยกกำลัง5ส่วน2แล้วมันก็ลบด้วยนะครับ2ตัวคูณกันและอินทิเกรต1ส่วน x คูณกับ2ส่วน5 x ยกกำลัง5ส่วน2เนี่ย2ตัวคูณกันและอินทิเกรต โอเคนะครับก็ออกมาอย่างนี้ ก็จะเท่ากับตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับมันจะได้ ปรับรูปดีๆนะครับตัวนี้ก็จะออกมาเป็นอะไรล่ะ2ส่วน5คูณกับ x กำลัง5ส่วน2แล้วก็คูณกับ ln x ส่วนตัวนี้ก็ออกมาเป็นลบ2ส่วน5อินทิเกรต x ยกกำลัง3ส่วน2 dx โอเคนะครับลักษณะแบบนี้ผมขอเปลี่ยนนิดนึงนะครับจะได้เขียนให้หมด ขยับขึ้นมานี่ดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเท่ากับ นะครับขอย้ายมานี่ เขียนพอไหมตัวนี้นะครับเท่ากับนี่นะครับ มันก็จะเท่ากับ <coughs> นี่ทำวิธีแบบย่อๆแบบตารางนะครับอินทิเกรตแบบตาราง <coughs> มันจะเท่ากับตัวนี้ออกมานะครับซึ่งตัวนี้ก็จะได้เท่ากับ เท่ากับ2ส่วน5 x ยกกำลัง5ส่วน2คูณกับ ln x นะครับลบด้วย นี่ก็ได้2ส่วน5นะครับส่วนอินทิเกรต x กำลัง3ส่วน2ก็ได้ x ยกกำลัง5ส่วน2หารด้วย2ส่วน5คือการคูณด้วย หารด้วย5ส่วน2คือการคูณด้วย2ส่วน5นะครับแล้วก็บวก c นี่ครับมันก็จะได้ออกมาเหมือนกันคำตอบก็จะเหมือนกัน โอเคเนาะลักษณะเนี้ยครับ แต่ว่า ก็คือว่าตัวเนี้ยนะครับตอนเนี้ยเวลาเรา diff ไปเนี่ยเรา diff ln x ปุ๊บเนี่ย diff ต่อไปมันไม่ได้ศูนย์ มันไม่ได้ศูนย์ครับยังไงมันก็ได้ศูนย์เราก็เลยหยุดแค่นี้หยุดแล้วก็ เวลา เข้าสูตรนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นบวกเห็นไหมเนี่ยครับเป็นบวกคูณกันตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นบวกคูณกัน ถัดไปก็ลบลบด้วย2ตัวนี้คูณกัน แล้วอินทิเกรตเนี่ยคูณกันแล้วอินทิเกรตแล้วอินทิเกรตซ้ำอีกทีหนึ่ง โอเคนะครับลักษณะนี้